เตือนภัยครับมีคนแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่จากกรมที่ดินฮะ ลวงให้มีการกดลิงก์ครับเจอแบบนี้ห้ามกดเด็ดขาดนะครับล่าสุดนะครับคือเจ้าหน้าที่ของกรมที่ดินเนี่ยเขาทำคลิปขึ้นมาครับเพื่อเตือนภัยผู้คน ส่งไปช่องทางแพลตฟอร์ม TikTok เนี่ยนะฮะและอยากจะให้ทราบโดยทั่วกันว่าเมื่อไหร่ครับมีคนแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากกรมที่ดิน แล้วก็ออกอุบายพูดคุยลวงให้คุณเนี่ยฮะมีการไปเปลี่ยนแปลงข้อมูลส่วนบุคคลอย่างนี้เป็นต้นและให้ไปกดลิงก์ คุณห้ามกดเด็ดขาดนะครับเพราะนั่นคือมัลแวร์ครับที่จะฝังไปอยู่ในมือถือของคุณ โอกาสที่คุณจะโดนดูดเงินหมายถึงว่าถูกโอนเงินจาก mobile banking ในมือถือของคุณไปที่บัญชีปลายทางซึ่งเป็นบัญชีม้าหรือว่าบัญชีบุคคลนั้นสูงมาก สรุปว่า จะเป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานไหนกันแล้วแต่ครับเขาจะไม่ลวงให้คุณเนี่ยไปกดลิงก์หรือเว็บไซต์อย่างเด็ดขาด แต่ว่าคุณพลาดเมื่อไหร่ อย่างแรกเลยนะฮะคุณต้องรีบแจ้งธนาคารก่อน อย่างที่2คุณแจ้งความผ่านทางเว็บไซต์ www.thaipoliceonline.com และหลังจากนั้นฮะรอรุ้นว่าจะได้รับเงินคืนหรือไม่อย่างไร หรือหากต้องการให้เรื่องราวคุณเป็นอุทาหรณ์นะครับ ก็สามารถแจ้งได้ที่รายการสถานีประชาชนทางไทย PBS นะครับ